จุดที่เราอยู่บริเวณนี้คือพื้นที่ของตำบลเริงรามอำเภอเสาไห้จังหวัดสระบุรีนะครับเป็นรอยต่อของพื้นที่จังหวัดสระบุรีกับพื้นที่ของอำเภอท่าเรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับซึ่งมวลน้ำที่หลากมาตอนนี้ก็ยังเป็นของป่าสักชลสิทธิ์ที่ยังคงระบายนะครับแม้ว่าตอนนี้เนี่ยทางป่าสักชลสิทธิ์จะปรับลดการระบายน้ำแล้วก็ตามแต่ว่ายังมีมวลน้ำที่ยังคงหลากมาในพื้นที่จุดบริเวณนี้ก็คือหมู่บ้านช้างเหนือช้างใต้นะครับ ก็เป็นชื่อสมัย ก่อนเนี่ยนะครับที่ชาวบ้านเรียกกันแต่ว่าจุดบริเวณนี้ก็จะเป็นหมู่ที่1หมู่ที่2ครับด้านในก็จะมีบ้านเรือนของประชาชนที่ติดอยู่กับแม่น้ำป่าสักครับซึ่งแม่น้ำป่าสักจุดบริเวณนี้นะครับที่ชาวบ้านเล่าให้ฟังนะครับอธิบายก็คือว่าลักษณะนั้นจะเป็นลักษณะแม่น้ำที่โค้งนะครับเป็นโค้งเป็นครึ่งวงกลมนะครับแล้วก็จะไป บรรจบจรดตรงบริเวณสะพาน วัดหัวหินที่อยู่ในเขตอำเภอ ท่าเรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับซึ่งจุดบริเวณนั้นตอนนี้ก็อยู่เหนือเขื่อน พระรามที่6นะครับอยู่เหนือเขื่อนพระรามที่6ตรงนั้นเนี่ยก็ถูกสถานการณ์เนี่ยน้ำท่วมสูงด้วยเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็มีบ้านท่าใหม่ตำบลท่าหลวงและน้ำจากตรงเขื่อนพระรามที่6เนี่ยก็จะระบายลงไปสู่พื้นที่ท้ายน้ำตอนนี้ก็ท่วมทางพื้นที่แถววัดสตือท่วมทางตลาดสดเทศบาล ในพื้นที่ของอำเภอท่าเรือนะครับอย่างจุดที่เราเคยไปรายงานก่อนหน้านี้ที่ท่าเรือตรงจุดด้านหน้านั้นเนี่ยน้ำที่ไหลผ่านจุดบริเวณนั้น9เมตร39เซนติเมตรนะครับซึ่งอยู่ในระดับที่สูงครับแล้วก็เข้าไปท่วมตลาด ในเขตเทศบาลท่าเรือนะครับก็ทำให้ได้รับผลกระทบนะครับกันหลายร้อยหลังคาเรือนเลยทีเดียวสำหรับจุดที่เทศบาลท่าเรือ มวลน้ำจากจังหวัดสระบุรีจุดบริเวณนี้ยังคงไปสมทบนะครับหมายความว่าตอนนี้เนี่ยยังคงมีมวลน้ำที่ยังคงระบายมาต่อเนื่องแม้ว่าทางเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์จะปรับลดการระบายน้ำต่ำกว่า 1,200 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีแล้วก็ตามนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ ระบายน้ำมากนะครับอยู่เกิน 1,200 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีส่วนที่เขื่อนพระรามที่6นะครับหรือว่าเขื่อนที่จะไปสู่พื้นที่ของ ในพื้นที่เมืองอยุธยาแล้วก็ไปบรรจบกับ พื้นที่น้ำที่มาจากทางเขื่อนเจ้าพระยาชัยนาท ก็จะไปสมทบกันแล้วมวลน้ำก็จะไปลงที่ปทุมธานีนนทบุรีกรุงเทพมหานครต่างๆเหล่านั้นเนี่ยนะครับ จุดนั้นก็ยังคงมีมวลน้ำสองสายไปสมทบกันนะครับเพราะฉะนั้นก็ยังคงต้องติดตามเรื่องของสถานการณ์น้ำกันอย่างต่อเนื่องไม่ว่าทางกรมชลประทาน คาดการณ์นะครับว่าการระบายน้ำเนี่ยตั้งแต่ค่ำคืนวันนี้ถ้าน้ำเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ลดพื้นที่ทางท่าเรือทางพื้นที่จังหวัดสระบุรีน้ำก็จะลดลงด้วยเช่นเดียวกันนะครับ สำหรับประชาชนในพื้นที่ตอนนี้ได้รับผลกระทบนะครับไม่ว่าจะเป็นนาข้าวเรือกสวนไร่นาพืชไร่พืชสวนที่ปลูกเอาไว้ได้รับความเสียหายโดยเฉพาะข้าวเนี่ยนะครับที่กำลังปลูกไว้ ก็มีโอกาสที่จะเน่าตายแหละนะครับเพราะว่ามันท่วมมาหลายวันแล้วนะครับก็คงจะเสียหาย เสียหายนะครับ เพราะว่าหลังจากที่เจอเรื่องของการระบาดของโควิด -19 แล้วตอนนี้พืชผัก ที่ปลูกเอาไว้พืชผลผลิตทางการเกษตรก็จะได้รับความเสียหายด้วยเหมือนกันนะครับวันนี้ก็เป็นภัยพิบัติที่เกิดขึ้นแล้วก็ทำให้พื้นที่ ในลุ่มน้ำเจ้าพระยาลุ่มน้ำภาคกลางเนี่ยได้รับผลกระทบตอนนี้เนี่ยในพื้นที่อำเภอ ที่ได้รับผลกระทบหนักๆของอยุธยาก็จะเป็นที่ท่าเรือเสนาบางบานผักไห่ นะครับเรียกว่า หนักๆเกือบจะทุกพื้นที่เลยก็ว่าได้เพราะว่าแต่ละชุมชนเนี่ยที่ท่วมๆเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะติดอยู่กับริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับมวลน้ำก็ยังคงมีระดับที่สูงอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยหากฝนไม่ตกมาใหม่นะครับ แล้วก็ไม่มีฝนมาเติม มวลน้ำเหล่านี้ก็คงต้องใช้ระยะเวลาในการระบายตามที่กรมชลนั้นคาดการไว้ก็คืออย่างน้อยไม่ต่ำกว่า15วันนะครับแต่ก็ต้องดูนะครับว่าคืนนี้มวลน้ำจะลดลงตามที่กรมชลประทาน ประเมินหรือไม่และนี่ก็เป็นประชาชนนะครับที่อาศัยอยู่ก็คือไม่มีบ้านเรือนอาศัยนะครับแล้วก็ ต้องมาใช้พื้นที่ของบริเวณ จุดบริเวณนี้นะครับในการที่จะใช้ อยู่อาศัยชั่วคราวไปก่อนนะครับก็หุงหาอาหารแล้วก็ยกแคร่สูงแบบนี้นะครับส่วนประชาชนบางส่วนก็ยกรถยก ข้าวของเครื่องใช้ขึ้นมาอยู่บนท้องถนนนะครับ ประชาชนก็ลุยน้ำออกมาแต่ว่าเขาบอกว่าด้านในเนี่ยน้ำนั้นจะสูงมากนะครับน้ำสูงมากบ้านบางหลังเนี่ยกำลังจะจมหลังคาแล้วเมื่อสักครู่นี้คุณยายออกมาพายเรือออกมาแล้วบอกว่า ข้างในเนี่ยเกือบจะจมหลังคาแล้วแล้วก็ต้องใช้เรือในการสัญจรแบบนี้นะครับอย่างที่เห็นเนี่ยนะครับก็เป็น เรือที่นำมาใช้ในการสัญจรไปมาในช่วงที่กำลังเจออุทกภัยครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับผู้ประสบภัยครับหากเป็นไปตามที่คาดการณ์ก็ถ้าไม่มีฝนมาเติม10 วันครับหรือว่าครึ่งเดือนเพราะว่าปี54บางคนบอกว่าอยู่กันประมาณ 2-3 เดือน แต่บางที่ก็เดือนครึ่งนะเพราะฉะนั้นนะครับปีนี้ก็อดทนกันนะครับน่าจะใช้ระยะเวลาไม่ต่ำกว่า1 เดือนแหละนะครับ